การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเมื่อตารางแจกแจงความถี่ติดตัวแปรทำอย่างไรมาดูกันนะตารางแจกแจงความถี่ในข้อนี้นะครับจะเป็นคะแนนวิชา ประวัติศาสตร์นะครับมีทั้งหมดสี่สิบคนด้วยกันนะครับแสดงว่า n นะ n เป็นสี่สิบด้วยกันนะครับ มีช่วงคะแนนมาให้เรียบร้อยนะครับก็คือหนึ่งถึงสิบนะครับเราทำเป็นแนวตั้งจะง่ายกว่านะฮะสิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบแล้วก็สุดท้ายสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบด้วยกันความถี่เหมือนเดิมครับ ห้า x y นะครับแล้วก็สิบหกแล้วก็เลขหนึ่งนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับนอกจาก n แล้วนะครับก็คือค่ามัธยฐาน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เวลาเราจะหาค่ามาตรฐาน ให้มาเพื่ออะไรเพื่อหาหาตัวแปรนั่นเองนะครับอาจจะเป็นตัวแปร x หรือเป็นตัวแปร y หรือได้ทั้งสองอันก็ได้นะครับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตสุดท้ายก็ต้องจัดการเคลียร์ตัวแปร x ตัวแปร y ก่อนนะฮะเริ่มต้นนะครับก็คือโดยการจัดการหาความถี่สะสมก่อน อันนี้คือความถี่สะสมนะครับความถี่สะสมก็คือช่องแรกเนี่ยจะเท่ากันคือห้า ก็บวกเพิ่มเข้าไปฮะก็เลยเป็น x บวกห้าบวกเพิ่มเข้าไปก็เป็น x บวก y แล้วก็บวกห้าสุดท้ายบวกอีกสิบหกก็เป็น x บวก y แล้วก็บวกเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด อ่าบวกอีกหนึ่งเข้าไปก็เป็น x บวก y แล้วบวกอะไรยี่สิบสองไปนะครับโอเคนะฮะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะฮะตารางแจกแจงความถี่สะสมเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูสูตรในการหามัธยฐานปกติมัธยฐานมีสูตรว่าไงนะ มัธยฐานก็แบบแจกแจงความถี่ฮะ L บวกกับ n ส่วนสองนี่คือตำแหน่งของมาตรฐานลบ f ใหญ่หารด้วย f เล็กคูณกับค่า i นะครับ มาตรฐานโจทย์บอกมาแล้วครับคือ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเอ่อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อยู่ชั้นไหน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เราก็ดูครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อยู่ชั้นระหว่างเอ่อยี่สิบเอ็ด ถึงอะไรครับถึง สามสิบ นี่คือชั้นของมัธยฐานนั่นเองก็อยู่ชั้นที่สามนะครับ L คือขอบล่างขอบล่างให้เอายี่สิบเอ็ดเนี่ย ให้เอายี่สิบเอ็ดมาลบ ศูนย์จุดห้า นะฮะก็จะได้ขอบล่างนะก็เป็น ยี่สิบจุดห้า ไปนะครับ ยี่สิบจุดห้า บวกกับใครครับบวกกับ n ส่วนสอง n ก็คืออะไรครับสี่สิบ นะฮะ n สี่สิบหารสอง ความถี่สะสม f ใหญ่นะฮะความถี่สะสมที่อยู่เหนือ นะนี่คือชั้นของ เอ็ม อี ใช่ไหม นั้นเขาบอกว่าความ f ใหญ่คือความถี่สะสมที่อยู่เหนือ เอ็ม อี อยู่หนึ่งชั้นก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น f ใหญ่นะฮะ f ใหญ่ นั้น f ใหญ่ก็จะตอบ x บวกกับห้าใส่วงเล็บไว้นะ อ่าหารความถี่ความถี่ในชั้นนั้นคือ y ครับนี่คือความถี่ก็คือ y i เท่าไหร่ก็ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบน่าจะเป็นสิบนะฮะคูณสิบไป นะเดี๋ยวเราแก้สมการออกมานะครับตัวแรกนะฮะ อ่ะงั้นตัวแรกแก้ยังไงครับเอายี่สิบไปลบก่อนนะฮะยี่สิบลบกับยี่สิบเจ็ดก็เหลือเหลือเจ็ดนะฮะจุดห้าลบกันไป อันนี้ลบกันเหลืออันนี้หารกันได้ยี่สิบนะฮะ ลบ x ลบห้านะฮะกระจายลบเข้าไปนะครับ ส่วน y ที่จริงก็คูณเลยก็ได้มั้งคูณเลยก็ได้คูณสิบไป นี่ส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับโอเค y ย้ายขึ้นไปคูณนะครับก็เลยเป็น เจ็ด y นะครับเอาเอาสิบเข้าไปคูณก็เอ่อยี่สิบนะครับมาลบกับห้าเป็นสิบห้าเนาะ สิบห้าลบ x เดี๋ยวเดี๋ยวแก้เขียนอีกสมการหนึ่งนะฮะสิบห้าลบ x ส่วนได้อ่าไม่มีส่วนแล้วนะ โอเคคูณสิบเข้าไปนะครับก็เลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะกระจายสิบเข้าไปลบกับ สิบ x นะครับ ได้ เจ็ด y ตรงนี้นะครับงั้นสมการของเราคือย้ายสุด สิบ x เนี่ยฮะย้ายข้างไปลบก็เป็น สิบ x บวก เจ็ด y เท่ากับอะไรฮะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบไปนะครับเป็นสมการที่หนึ่งก่อน เอ๊ะแล้วสมการที่สองเราจะหาไง สิบ x นะฮะโทษที สิบ x สิบ x บวก เจ็ด y เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ สมการที่สองได้มาจากใครได้มาจาก n ครับนะ ทั้งหมดนี้บวกกันนะครับจะต้องได้สี่สิบนะครับนะทั้งหมดนี้คือตัวนี้นะครับความถี่สะสม งั้นสมการที่สองก็จะได้เป็นเอ่อ x บวก y บวกยี่สิบสองตัวนี้คือ n นะครับ ตัวนี้คือ n นะฮะบวกยี่สิบสองจับเท่ากับสี่สิบแสดงว่า x กับ y บวกกันอันนี้ n เท่ากับสี่สิบนะ อ่าก็ย้ายยี่สิบสองไปลบก็จะกลายเป็นสิบอะไรฮะสิบแปดนะครับเป็นสมการที่สอง นะฮะ อ่ะสมการที่สองนี่คูณสิบก็ได้นะคูณสิบทำให้ x เท่ากันนะครับสมการที่สองคูณสิบไปจะได้ สิบ x สิบ x บวกกับ สิบ y นะครับคูณสิบนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเป็นสมการที่สาม ก็จัดการเอาสมการที่หนึ่งกับที่ เอาแคมลบนี่เอาสามลบแล้วกันสามลบหนึ่ง ซ้ายลบซ้ายขวาลบขวานะฮะ สิบ x ตัดกันไป นะฮะ สิบ x ตัดกันไปนะฮะ สิบ x เหมือนกันตัดกันไป สมการสามนะก็คือ สิบ y นะเรามาลบกับใครครับลบกับ เจ็ด y นะอันนี้สมการสามลบกับสมการที่หนึ่ง ฝั่งขวามั่งหนึ่งร้อยแปดสิบมาลบกับใครลบกับหนึ่งร้อยห้าสิบ คำตอบอันนี้ได้สามสิบตัวนี้เหลือ สาม y อ่าได้ y ได้ y เป็นสิบนะฮะ อ่าเอาสามหารตลอดได้สิบนะครับจากนั้นเมื่อเราได้ y ปั๊บหา x นะฮะจากสมการที่สองนะครับ อันนี้ยังไม่หา x bar แล้วเนี่ย <laughs> จากสมการที่สองเนี่ยก็แทนค่าไปฮะ x บวก y ก็คือบวกสิบเท่ากับสิบแปด x เลยมีค่าเป็นอะไรฮะย้ายสิบไปลบเหลือแปดนะฮะโอเค ไปทำยังไงต่อครับเพื่อที่จะหา x bar นะครับเดี๋ยวจัดการตารางใหม่นะครับมันดูเลอะนะครับอันนี้ช่องนี้เป็นห้า x x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็นแปดใช่ไหม x เป็นแปด y เท่าไหร่ y เป็นสิบนะฮะ ก็อันนี้ห้า แปด สิบ สิบหกแล้วก็หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เวลาเราจะหา x bar นะครับ x bar ก็เกิดจากอะไรครับ a เอาวิธีลัดไปเลยนะฮะนะฮะค่ากึ่งกลางสมมุติบวกกับซิกมา เอฟ ดี อ่าส่วนอะไรครับคูณ i แล้วหารอะไรครับหาร n นะครับ อ่าซิกมา เอฟ ดี คูณ I หาร N นะครับ อ่า D คือใคร D ก็คือจุดกึ่งกลางนะระหว่างชั้นก็คือเอาชั้นที่สามแล้วกันนะฮะ นะนี่คือเท่าไหร่วะสิบหกนะตัวนี้นะกึ่งกลางนี้คือยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนาะเลือกมาสักอันหนึ่ง อันนี้ให้ D เป็นศูนย์ครับนะนี่ให้ D เป็นศูนย์นะครับ ขึ้นเป็นลบลงเป็นบวกก็เป็นลบหนึ่งลบสองแล้วก็ลงมาหนึ่ง สองนะครับหา เอฟ ดี ครับหาซิกมา เอฟ ดี เนาะ เอาสองช่องนี้มาคูณกันนะฮะห้าคูณสองเป็นลบสิบ แปดคูณหนึ่งได้ลบแปด ศูนย์ สิบหกคูณหนึ่งได้สิบหก หนึ่งคูณสองได้สอง ดังนั้นซิกมา เอฟ ดี ตอบอะไร ซิกมา เอฟ ดี อันนี้ก็ ลบอะไรฮะลบสิบแปด ลบสิบแปดบวกแปดเอาศูนย์นี่ว่านะครับ <laughs> อ่างั้นซิกมา เอฟ ดี เป็นศูนย์นะครับยังไม่ต้องแทนละ งั้นตอบจุดกึ่งกลางคือยี่สิบเอ็ดนะฮะกับสามสิบจับบวกกันหารสองเพราะนี่ไงก็เป็นศูนย์อยู่ดีนะครับ I ก็รู้แล้ว N ก็รู้แล้วนะครับ ไม่ต้องทำนะฮะงั้นตอบยี่สิบอะไรฮะยี่สิบห้านะครับมันเป็นห้าสิบเอ็ดนะฮะห้าสิบเอ็ดหารสอง ยี่สิบห้า จุดห้า ยี่สิบห้าจุดห้าเองนะฮะนี่คือค่า x bar